ชาลอตจ่ายเงินไป 5,800 บาท ได้เสื้อมาหลายตัวและกางเกงมาหลายตัว โดยเสื้อราคาตัวละ 200 บาท และกางเกงราคาตัวละ 400 บาท เมื่อชาลอตนับจำนวนเสื้อและกางเกงที่ซื้อมาพบว่ามีกางเกงมากกว่า 2 เท่าของจำนวนเสื้ออยู่ 2 ตัว อยากทราบว่าชาลอตซื้อกางเกงมากี่ตัวและซื้อเสื้อมากี่ตัว โอเคนะครับ ข้อมูลค่อนข้างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆลองมาเรียบเรียงดูว่าเรารู้อะไรบ้าง และเราจะสามารถนำสิ่งที่รู้มาหาคำตอบข้อนี้ได้หรือเปล่านะครับ เรารู้ว่า เสื้อและกางเกงที่ซื้อมาเนี่ยจ่ายเงินรวมกันคือ 5,800 นะครับ และเรายังรู้อีกว่าเสื้อแต่ละตัวนะครับราคา 200 และกางเกงแต่ละตัวราคา 400 นะครับจำนวนที่เรารู้ก็คือกางเกงเนี่ยมีมากกว่า 2 เท่าของจำนวนเสื้ออยู่ 2 ตัว ก็คือซื้อกางเกงมา มากกว่า 2 เท่าของจำนวนเสื้ออยู่ 2 ตัว แสดงว่าซื้อกางเกงมามากกว่าเสื้อเยอะเลยถูกไหมเพราะว่ามากกว่า 2 เท่าของจำนวนเสื้ออีกทีนึงครับแสดงว่าเมื่อนับเสื้อไป 2 เท่าเรายังมากกว่านั้นอีก 2 ตัวเนาะโอเคเดี๋ยวเราค่อยๆเขียนดูว่า ไอ้ข้อมูลเมื่อกี้เงื่อนไขเมื่อกี้เนี่ยเราจะตั้งเป็นสมการหรือว่าการหาคำตอบของเราเนี่ยอย่างไรนะครับคุณครูจะให้จำนวนเสื้อละกันเนาะกำหนดให้นะครับ กำหนด ให้นะครับ เราจะกำหนดให้อะไรดี A นะเดี๋ยวเขียนนี้ดีกว่าให้ซื้อเสื้อมา A ตัวเลยนะครับ ซื้อ เสื้อมาเราไม่รู้ว่าเขาซื้อมากี่ตัวเราก็กำหนดให้เป็น A ตัว นะครับ A ก็คือตัวแปรที่เราอยากจะหาว่ามันคือเลขอะไรนะครับเรากำหนดให้เป็น A ตัวอย่างนี้ก่อนคราวนี้พอมาเป็นกางเกงนะครับเราก็จะบอกว่าอย่างนี้ครับ ซื้อกางเกง เนี่ยมากกว่า2เท่า ของจำนวนเสื้ออยู่2ตัวนะครับกางเกงเนี่ยมากกว่า2เท่าของจำนวนเสื้อจำนวนเสื้อคือ A ตัว2เท่าของจำนวนเสื้อก็คือ2คูณ A ไหม2เท่าถูกไหมครับ2เท่าคือ2คูณ A แต่มากกว่า2เท่าอยู่2ตัวก็ต้องบวกอีก2จริงไหม A คือจำนวนเสื้อกางเกงเนี่ยมากกว่า2เท่าของเสื้ออยู่2เพราะฉะนั้นซื้อกางเกงก็เป็น 2A บวกอะไรครับบวก2ตัว ทันตรงนี้นะครับซื้อเสื้อมา A ตัวนะครับนี่เรากำหนดว่าเป็นเลขเลขหนึ่งแต่กางเกงมากที่เราซื้อมาเนี่ยกางเกงเนี่ยมันมากกว่า2เท่าของจำนวนเสื้อ ก็เอา2ไปคูณจำนวนเสื้อก่อนแต่มากกว่าอยู่อีก2ตัวก็ไปบวก2อีกทีหนึ่งนะครับเรียบร้อยนะเราได้ตรงนี้มานี่ เริ่มง่ายขึ้นแล้ว เพราะว่าเราเริ่มรู้แล้วว่าจำนวนเราเริ่มสามารถใช้ข้อมูลตรงนี้ เอามาประกอบกับราคาได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา ต่อเสร็จปุ๊บ เมื่อเราได้ตรงนี้มาเราก็มาดูว่าเสื้อตัวหนึ่งราคากี่บาทครับ เสื้อราคาตัวละ 200 บาท ซื้อมากี่ตัว ถ้าซื้อมา 1 ตัวก็คือจ่าย 200 ถ้าซื้อมา 2 ตัวก็ 2 ไปคูณกับ 200 ถ้าซื้อมา 5 ตัวก็เอา 5 ไปคูณกับ 200 จริงไหม แต่เราซื้อมา A ตัวก็เอา A ไปคูณกับ 200 นั่นเองเนาะ ก็จะเป็นครูก็จะเขียนเป็น แบบนี้นะครับ 200A อันนี้คือราคาที่เราจ่ายไปกับค่าเสื้อเนาะ ถ้าคุณครูเขียนเป็นสรุปตรงนี้ก็คือ ราคาเสื้อ ที่เราจ่ายไปกับค่าเสื้อเนี่ยคือ 200A บาท เพราะว่าเราซื้อมา A ตัวตัวหนึ่งมัน 200 บาท เหมือนเมื่อกี้ที่ครูยกตัวอย่าง ถ้าตรงนี้ซื้อมา 7 ตัวก็7คูณ200 ถ้าซื้อมา 10 ตัวก็ 10คูณ200 ถ้าซื้อมา 3 ตัวก็3คูณ200 แต่เราซื้อมา A ตัวก็เป็น 200A หรือ 200คูณ A นั่นเองนะครับ คราวนี้ราคากางเกงนะ ราคากางเกง ที่เราจ่ายไปจำนวนเงินเนาะจำนวนเงิน ของกางเกงเราเป็น 2A บวก2เพราะฉะนั้นเราก็เอา 400 เพราะกางเกงตัวละ 400 ถูกไหม400 คูณกับ 2A บวก 2 บาทนะครับ 400 คูณกับ 2A บวก 2 บาท โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา 2 ราคานี้ครับ ราคาที่เราจ่ายไปถูกไหมกับค่าเสื้อแล้วก็ค่ากางเกงเนี่ยมาบวกกันจะเป็นเงิน 5,800 จริงไหมครับ เพราะชาลอตจ่ายเงินไป 5,800 โดยได้เสื้อ และก็ได้กางเกงมา อันนี้ราคาที่เราจ่ายไปกับค่าเสื้อและนี่คือค่ากางเกง นะครับ ได้ข้อมูลครบแล้ว ลองเขียนดู 200A คือราคาที่เราจ่ายไปกับเสื้อเนาะ บวกกับ 400 นะครับ คูณกับอะไร เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตลบตรงนี้ แล้วเขียนเล็กนิดนึง เดี๋ยวมันไม่พอนะครับ 200A นะครับ บวกกับ 400 คูณกับ 2A บวก 2 เท่ากับ 5,800 โอเค ขออนุญาตขยายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้สมการนี้กัน ชื่อโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้สมการนี้กัน 200A คือราคาเสื้อนะครับ 400 คูณ 2A บวก 2 อันนี้คือราคากางเกง เมื่อเอาราคาเสื้อกับราคากางเกงบวกกัน ก็เลยได้เท่ากับจำนวนเงินที่จ่ายไปนะครับ มาแก้สมการ คุณครูจะเริ่มต้นจากแบบนี้ครับ เอา 400 เนี่ยเข้ามาคูณข้างใน นะครับ แจกแจงเข้าไปกระจายเข้าไปเนาะ เข้าไปคูณข้างในนะครับแล้วก็จะได้ อ๋อใช้ใหญ่เหมือนเดิมเลย 200a นะครับ บวก 400 เข้าไปคูณ 2a ก็เป็น 4 คูณ 2 ได้ 8 เนาะก็เป็น 800a ทันไหมครับ นี่ 400 คูณ 2 4 2 ได้ 8 800 a ตามมาด้วยนะครับ ต่อมา 400 คูณ 2 ก็ 4 คูณ 2 ได้ 8 ก็บวก 800 นะครับ เท่ากับ 5,800 อันนี้ยังไม่ได้ก็คือชักลงมาเฉยๆนะครับ คราวนี้คุณครูจะรวมล่างตรงนี้ 200a บวก 800a นะครับ เหมือนมีเงิน 200 บวกอีก 800 เนาะ ก็เป็น 1,000 1,000a นะครับ แล้วคุณครูจะย้ายบวก 800 มาฝั่งนี้นะครับ ทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยนนะครับ ขออนุญาตขยับเครื่องหมายเท่ากับมาตรงนี้นิดนึง ก็จะเป็น 5,800 ลบ 800 จริงไหมครับ เราย้ายบวก 800 มาฝั่งนี้นะ ก็จะเป็นลบ 800 หรือคุณความหมายจริงๆ คือครูเอา 800 มาลบออกทั้งสองข้างครับ บวก 800 ลบ 800 ก็เลยหมดไปเนาะ อันนี้ก็ 5,800 ลบ 800 ก็จะเหลือ 5,000 ถูกไหม ก็จะได้ 1,000A นะครับ เท่ากับ 5,000 และ A เดียวก็จะเท่ากับ 1,000 คูณอยู่เนาะ ย้ายไปก็เป็นหารนะครับ 5,000 หารด้วย 1,000 เราสามารถตัดศูนย์ได้ทั้ง 3 ตัวแบบนี้เลย 5 ส่วน 1 ก็คือ 5 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น A เลยเท่ากับ 5 นั่นเองเนาะ ซึ่ง A เราคืออะไรครับ A เราคืออะไร นี่จำนวนเสื้อไง ถูกไหม เราซื้อเสื้อมา A ตัว เพราะฉะนั้นเขาถามว่าอยากทราบว่าชาลอตนะครับ ชาลอตเนี่ยซื้อกางเกงมากี่ตัว แล้วก็เสื้อมากี่ตัว เพราะฉะนั้นได้เสื้อแล้วนะครับ ก็คือซื้อเสื้อมากี่ตัวครับ ซื้อเสื้อมา 5 ตัวครับ ซื้อเสื้อมา 5 ตัว เพราะ A เท่ากับ 5 นี่ และกางเกงครับ กางเกงกี่ตัวครับ กางเกงคือต้องเอา 5 นะครับ 5 เนี่ยมาแทนตรงนี้ ก็จะเป็น5คูณ2ไม่ใช่ว่าเป็น 25 นะครับ บางคนบอก 5 มาแทนตรงนี้เป็น 25 หรือเปล่าครู ไม่ใช่ 2 มันกำลังคูณกับ A อยู่ ก็2คูณ5 2คูณ5ได้ 10 เนาะ 10บวก2ก็เป็น 12 เพราะฉะนั้นกางเกงก็คือ 12 ตัวนะครับ กางเกง 12 ตัวนะครับ ไอ้ตรงนี้ 2a คือเอา 2 ไปคูณ 5 นะ เพราะ a คือ 5 5คูณ2ได้ 10 10บวก2ก็เป็น 12 ตัว เพราะฉะนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้เสื้อคือ 5 ตัว และกางเกงก็คือ 12 ตัวนะครับ เรียบร้อยเลยข้อนี้ ก็ถ้านักเรียนฝึกการแก้สมการเนี่ย แล้วรู้สึกว่าการแก้สมการไม่ได้ยากเท่าไหร่นะข้อนี้ก็ง่ายเลยนะครับ จุดยากของมันคือบางทีเราต้องอ่านข้อมูลแล้ววิเคราะห์ดีๆ ว่าเราจะ กำหนดเงื่อนไขต่างๆ ตามข้อมูลแล้วก็มาสร้างสมการได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็ฝึก 2 เรื่องด้วยกันเนาะฝึกการอ่านโจทย์แล้วก็แปลมาเป็นชุดข้อมูลต่างๆ เพื่อจะสร้างสมการให้ถูกต้องกับ 2 ฝึกการแก้สมการนะครับ การจะแก้สมการลักษณะที่มีวงเล็บนะครับ หรือบางสมการมีตัวยุ่งยากก็คือมีแบบตัวส่วนมีเป็นเศษส่วนเพิ่มเข้ามา เราจะมีวิธีการมุมมองยังไงในการแก้สมการนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะเอา แนวข้อสอบที่เราต้องสร้างสมการที่มันซับซ้อนขึ้น เรื่อยๆมาลงนะครับ เพื่อเป็นประสบการณ์เป็นทักษะเพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสฝึกฝนจากในคลิปต่างๆ เหล่านี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราพบกันที่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ